สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ติงลี่สายเดี่ยวครับ วันนี้ติงลี่จะมา โกนหนวดแต่งหนวดแล้วก็โกนหัว ว่าวิธีการโกนหัวด้วยตัวเองโกนยังไงแบบไหนไม่ต้องไปตัดที่ร้านนะครับ แล้วก็คือการแต่งหนวดให้มันดูสวยงาม นะครับ อันนี้ได้ย้อมมาแล้วประมาณ2วันละ 2-3 วันละ แต่นี้ก็จะมาโกนมาแต่งหนวดแต่ก็ได้แต่งไปมั่งแล้วล่ะแต่ก็จะให้มัน เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะ แต่งตึงให้มันดูสวยงามนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาดูการที่ว่า ติงลี่ย้อมหนวดยังไงแบบไหนนะครับถึงจะหมายความว่าคือหนวดมันขาวแล้วอะไรเงี้ย นะครับ แต่วันนี้มาดูก่อนนะครับ การ ที่เรา แต่งหนวดแต่เดี๋ยวจะโกนหัวก่อนแล้วค่อยแต่งหนวดนะครับถึงจะอาบน้ำ นี่ไม่ได้มา รีวิวอะไรแบบทะลึ่ง <coughs> อะไรนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่เราคือเราโกน เองไม่ต้องไปโกนที่ร้านประหยัดตังค์ไปโกนทิ้งก็100 120นะครับ เดี๋ยวนี้มันแพง ก็ดูเนี่ยประมาณสัก2 วัน 3 วันโกนทีหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ก็ไม่มี มี ชมพูนะครับที่ติงลี่ใช้สำหรับโกนหัว เมื่อก่อนเราไม่รู้จะไปโกนยังไงไง เราไม่รู้ว่าเอ๊ะ โกนเองมันโกนได้หรือมันไม่บาดหัวอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยลองไปถามเพื่อนที่เป็น character เดียวกันนะครับ ใน การแสดงอะไรอย่างเงี้ยว่า มันโกนยังไงอะไรยังไงแบบไหน มันไม่บาดหัวมันอันตรายไหมอะไรเงี้ยไปโกนที่ร้านดีกว่าไหมเราก็ยังเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังไม่กล้าโกนนะ ก็เลยไป ปรึกษาเพื่อนว่า ก็เลยลองมาค่อยๆโกนดู พอโกนไปโกนมาโกนไปโกนมามันก็เริ่มชินเริ่มคล่องเริ่มอะไรมันก็โกนเองได้อะไรเงี้ย ก็โอเคมันโกนเองได้ก็สะดวกกับเราด้วยไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> นะครับ ทีนี้จะให้มันไอ้นี่หน่อยเส้นผมมันอ่อนนิดนึงก่อน ถ้าเราเอาไว้ยาวๆโอ้โหโกนยากมากมันออกยากมาก ยากจริง อันนี้เฉพาะคนที่มี character เดียวกันนะถ้า เขารู้อะ บางคนไม่รู้นะว่ายังกล้าโกนหรือเปล่าหรือไม่กล้าอะไรเงี้ยถ้าไม่กล้าก็ไปโกนที่ร้านแต่ก็ชินแล้วอะไรเงี้ยก็โกนเองดีกว่าครับประหยัดตังค์ด้วย นะครับเรามาเริ่มโกนกันเลยดีกว่า นะครับไม่ต้องเสียเวลามาก เนี่ยน้อยๆมันจะโกนง่าย เมื่อก่อนนี่ไปโกนแบบโอ้โหที่ร้านประจำอะ ทีละร้อยทีละร้อยบางร้านก็ ดูดีหน่อยคิดแล้วโอ้โห120อะไรเงี้ย แต่อย่างนี้เรามาโกนเองมัน ทีแรกก็ค่อยๆก่อน ทีแรกก็เล่นหนังหัวเปิดเลยเหมือนกันนะ มันอยู่ที่มีดโกนด้วยนะครับถ้ามีดโกนแบบว่า ไม่ค่อยดีเหมือนกับอะไรเงี้ยมันแบบถ้าเร็วๆปุ๊บโห เลือดซิบเลยนะ อันนี้พอไปนานๆมันเริ่มชินละ ก็โกนได้สบายๆทีแรกเล่นแบบขยาดเลยเหมือนกันโอ้โห กูจะโกนดีต่อไหมวะเนี่ยอะไรเงี้ยจะโกนเองไหม ไปที่ร้านก็โกนดีกว่ายอมเสียตังค์หน่อยอะไรเงี้ย แต่พอโกนเองได้แล้วอะไรแล้ว ก็สบายแล้วไม่มีปัญหาแล้ว โกนได้สบายแต่ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเข้าตา แต่เวลาโกนเองอะไรเองก็สบายแล้ว ไม่ต้องอะไร แต่พยายามโกนเราพยายามเอาชมพู ไอ้นี่หน่อยให้มันลื่นๆมันจะได้ออกง่าย ให้มันออกยาก แต่ถ้า คนโกนประจำประจำเขาจะรู้ เขาจะ บางคนนี่คือวันเว้นวันเลยนะ บางคนก็ทุกวันเลย เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาโกนเขาโกนทุกวันเลยนะ ก็บอก <laughs> มันไม่สวยพอมันเป็นไรเพราะว่าคืนเดียวผมแม่งขึ้นแล้วบอกเหรออะไรเงี้ย แต่ติงลี่ไม่ต้องอ่ะ มันเราไม่ต้องขนาดนั้นนะเราประมาณสัก3 วันโกนทีหนึ่ง และอย่างยิ่งงานยิ่งไม่ค่อยมีด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะ อะไรเงี้ย ทีแรกเคยไว้เป็นอาทิตย์เลยนะ อาทิตย์กว่าเลยโอ้โหเวลาโกนแม่งโคตรทรมานเลยทรมานหมายความว่า ผมมันหนาไงมันไม่ออกมันลื่นอ่ะผมมันแข็งมีดโกนเอาไม่อยู่ประมาณต้อง2 ด้ามนะ ถึงจะเอาอยู่อ่ะ แต่อย่างเงี้ยมันโกนง่ายเราก็เลยงี้ดีกว่า3 วันโกนทิ้งดีกว่า ตั้งวันไว้เลย หรือวันเว้นวันก็ได้นะครับแต่นี่มันไวไป ขี้เกียจ อันนี้ไว้ต้องอันนี้นี่ไว้ก่อนให้มัน ให้หนวดเนิบมันจะได้ไม่ต้องแข็งเวลาเราโกนมันจะได้สะดวก โกนหัวต่อ เนี่ยโกนแป๊บๆก็ใกล้จะหมดแล้ว มันโกนไว เพราะว่าโกนไวเนี่ยเพราะว่าหัวมันบางไงผมมันบาง แต่ถ้าว่าเราไว้อาทิตย์กว่าโอ้โหเนี่ยมันคล้ายๆแบบหนวดเลยแต่ไม่ถึงกับหนวด โกนยากมาก แต่ตอนนี้โอเค พอโกนแล้วมันออกง่าย เพราะมันบางไงฮะ3 วันโกนที เนี่ยเราก็เอาชมพูใส่ชมพู พูนะเราก็ ให้มันเพื่อให้มันลื่นแล้วมันหมดไว ผมจะค่อยเข้าตาต้องค่อยเช็ด นะเราก็ แป๊บเดียวเองหมด แต่อย่ารีบมากนะครับอย่าไวมากเพราะว่าถ้าไวมากบางทีแม่งล่อหนังหัวเรา เคยติงลี่เคยรีบๆไปทำงานอะไรเงี้ยไปถ่ายละครอะไรเงี้ย โกนนะแบบ โกนไวอ่ะโอ้โห เลือดซิบเลย ต้องระวังระวังของ ต้องระวัง เนี่ยเราประทาก็มาเราก็เริ่มคล่องแล้วใช่ไหมฮะ พอเราโกนมันก็เริ่มคล่องแล้วเพราะเราโกนประจำไง เนี่ยทีแรกโอ้โห ประดิบประดอย มันจะหมดไว้เนี่ยกูจะโกนหมดไว้ในหัวกูอะไรเงี้ย นี่ไม่ต้องละโอเคละ ฉมังละมืออาชีพละการโกนนะ จริง โกนตรงนี้ที่โกนบางทีมันเป็นฝอยๆไงเมื่อก่อนเป็นคนที่ผมดกนะ พอตั้งแต่พอเข้ามาวงการแสดงเนี่ยเราโกนตั้งแต่ใช้ skinhead เบอร์ 3อะ เบอร์ 2เบอร์ 1ไปไปเอามาเริ่มผมไม่ขึ้นแม่งโกนเลยตอนนี้ ที่แรกเมื่อก่อนติงลี่มีผมนะไม่ใช่ว่าไม่มี ตอนนี้ว่าเราอยู่วงการแสดงเราต้องหา character ตัวเองไง ทางผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็บอกว่าพยายามหา character ตัวเองให้เจอ เฮ้ยกูจะหายังไงว่า character อะไรเงี้ย ผมจะน้ำมันจะคอยเข้าตาอยู่เรื่อย จะหายังไงถึงเจอว่าเฮ้ยก็ดูว่า เอ้ลองไป เอา character ไงอะไรอย่างหนึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเป็นคนเล่นกล้ามอะไรเงี้ยพอเล่นกล้ามเล่นอะไรตัวใหญ่เพื่อนบอกเฮ้ย ต้องหา character อะไรเงี้ย หาให้ได้อย่างที่ผู้ใหญ่เขาบอกแหละ ถ้ามันไม่มี character ตัวเองแล้วมันก็ขายตัวเราไม่ได้อะ เพราะว่ามันไม่เป็น character ไงเพราะว่ามันมีทรงผมอะไรเงี้ย ไปไปมาดูก็ไปเลยให้นึกถึงประเทศนอกหัวโล้นๆใครวะอ๋อวินดีเซลอะไรอย่างเงี้ยแม่งหัวโล้นเนี่ย ก็เลยแค่เอา character นั้นมามีหลายๆคนนะดาราต่างประเทศที่หัวโล้นๆนะครับ เราก็เลยเอาอย่างนั้นเลยเราก็ออกกำลังกายเล่นกล้ามด้วยอะไรด้วย ก็เลยนี่แหละเอาอย่างนี้แหละเพื่อนบอกนี่แหละใช่เลยมึง เอางี้แหละโกนหัวไปเลย แล้วมันก็เข้ากับหนวดเราด้วยอะไรเงี้ยหนวดมันก็รับกับใบหน้าเราไง รับกับทรงหัวเรา ก็เลยเอาทรงนี้แหละ แป๊บเดียวหมดแล้วครับหมดละ แต่ต้องเอามือลูบด้วยนะครับ ว่าข้างหลังมันหมดหรือเปล่า ถ้ามันยังเป็นขุยๆเป็นหย่อมๆอะไรแปลว่ายังไม่หมด เราต้องเอามือจับด้วย โกนทิ้งแล้วก็เอาน้ำทิ้งทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตั้นที่ท่อ น้ำเดี๋ยวเวลาอาบมันจะได้ลงง่ายๆ อันนี้มาโอเคหมดละ เห็นไหมฮะแป๊บเดียว ดูฮะ หมดละ มีอะไร โกนง่ายครับ เวลาผมน้อยเนี่ย เราอย่าปล่อยไว้นาน นี่คนที่เขาอยู่เขาก็รู้นะ คนที่โกนประจำเขาก็จะรู้ แต่คนที่ไม่เคยโกนอะไรเงี้ยต้องค่อยๆโกนไปเฉพาะว่าผม character เดียวกันนะอะไรเงี้ย อันนี้ก็มาโกนหนวดต่อ โกนหนวดโกนแบบแต่งๆนะครับ ไม่ใช่โกนแบบหมดเลยไม่ใช่นะ โกนแต่งเพราะว่าเราเป็นทรงเราอยู่แล้ว ต้องคอยระวังหน่อย เพราะเดี๋ยวมันจะแหว่งต้องค่อยๆใจเย็นเลยแหละ การโกนการแต่งหนวดเนี่ย นิดนึงถ้ามือไวหน่อยนึงนะแหว่งเลยต้องแบบโอ้ ต้องเปลี่ยนทรงใหม่เลย อันนี้คือการแต่งหนวดของติงลี่นะ อันนี้ใครจะแต่งยังไงแบบไหนก็แล้วแต่ คนเฉพาะที่คนมีหนวดนะครับ บางคนก็อิจฉาโอ้ยพี่หนวดสวยมีหนวดอยากมีหนวด อันนี้เราไม่ได้ปลูกหนวดไม่ได้เอง อันนี้พ่อให้มา เนี่ยทีแรกมันจะต่ออย่างนี้ใช่ป่ะ ติงลี่ก็ตัดตรงนี้ ตัดให้มันแหว่งให้มันดูสวยงาม โอ้น้ำเข้าตายละ ตัดออกไปให้มันดูก็เรียกว่าดูเท่ <laughs> เห็นไหมเป็นทรงแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ก็เราก็ แต่งเอาตรงไหนที่มันนี่มันไม่สวยเราก็ตัดแต่งทรงให้มันดี ตรงนี้ไม่ดีเราก็เอาไอ้ตังไกมีตังไก เนี่ย ตัดออกไปก็เริ่มเป็นทรงละ เห็นไหมครับให้มันทรงให้มันรับกับให้มันรับกัน อ่ะ โอเคนี่เรียบร้อย ปึ๊บก็เหลือด้านล่าง ด้านล่างเห็นไหมฮะ ตรงนี้ที่เราต้องโกนออก โกนให้เห็นเลย แล้วแต่เราจะแต่งแบบไหนไง โอเคนะโอเคแล้ว แค่นี้ก็แม่นเสร็จเรียบร้อย จับอีกหน่อยว่ามันเรียบไหมโอเค โอเคอันนี้เป็นเรื่องเสร็จสิ้น นี่เช็คนี้อีกหน่อยหนึ่ง ตัดขอบสักหน่อย แต่ <coughs> ให้เห็นเลยนะฮะมาแต่งหนวด โอเค เค พอแล้วครับ จบแล้ว ฮะก็มีแค่นี้แหละครับ การ โกนหัว โกนหนวดแต่งหนวดนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับให้รู้ว่าเวลาการโกนหัวโกนยังไงแบบไหนแต่งหนวดโกนหนวดเป็นยังไง อยู่ที่เราครับ เราจะแต่งไงแบบไหนหน้าเราโอเคนะครับ ดูเข้มดูแมนขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะยังไงแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าติงลี่จะทำอะไรโอเคครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้กัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องนะครับ ถ้าคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ